น่าจะใช่นะ อัยเยอร์เวงนี่ขึ้นไปข้างบนปะคะ ขอบคุณค่ะ
เราจะต้องขึ้นรถยืนบนกระบะกันแน่นๆนะจ๊ะ
นี่ไง นี่ไง
ใช่ อืม
มาบอกว่า
กลัวสิ
อ่ะเราดูดิเฉย
สกายวอล์กอันใหม่ครับที่อัยเยอร์เวง นี่เลยบรรยากาศแบบนี้นะครับขาวๆโพลนไปด้วยหมอก อ่าหมดเวลา อ๋อนี่ของเราใช่ไหม
ๆใช่เขาบอกว่าก๋วยจั๊บอร่อยลองดู
นี่ติ่มซำแบบนี้ ดูชิ้นเริ่ม
แต่แล้วไง
อืมอร่อยมาก
ยัง
โอ้ย
เอามา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะนี้เรามาถึงทะเลหมอกอัยเยอร์เวงแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะต่อคิวรอรถกระบะที่พาขึ้นไปชมวิวค่ะ
ต่อคิวแบบนี้ขึ้นกระบะแบบนู่น ไปดูทะเลหมอกอัยเยอร์เวงนะเราจะต้องขึ้นรถยืนบนกระบะบรรยากาศกระบะแบบนี้เลยขึ้นไม่ทันเนี่ยเลยอยู่ท้ายสุดไงแต่เราก็ถือว่าเราได้ถ่ายวิวหมอกเกาะกันแน่นๆนะจ๊ะ
นี่ไง นี่ไง ทะเลหมอกอัยเยอร์เวงเบตง
อ่าไปกระโดดลง ปึ๊บอ่าปึ๊บปึ๊บ
เขาลงมากินข้าวกันแล้วอ่ะ
รถสายหอยทากไงมาถึงสายเพราะฉะนั้นรถก็จอดกันเต็มคนที่มาถึงสายเนี่ยก็จะต้องขึ้นเป็นรถสาธารณะขึ้นมา ใช่ไหมเอฟอ่ะ
ต้องเดิน
ใช่
ไกวอล์กถึงแล้ว
นี่ ว้าว
ตอนนี้เราลงมาจากรถกระบะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นมาตรงจุดชมวิวทะเลหมอก
หนึ่งสอง
นี่เรามาจุดชมวิวเก่านะครับคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
มาดูหมอกก่อน แต่ตรงนั้นน่ะเรา
ก็รอให้คนจางไปก่อนเพราะว่า ถ้าเป็นสกายวอล์กใหม่นะครับคนต่อคิวชั่วโมงหนึ่งอย่างน้อยนะครับ
ไป
ทุกคนมีกล้องกันหมดเลย
เห็นแล้วสวยมาก
ใช่ครับพี่
อยากถ่ายเดี่ยวอีกอ่ะ
ถ่ายเดียว เปล่าถ่ายถ่ายคลิป
อ้าว
ถ่ายใครพี่ พอยิ่งสาย ความร้อนของแดดก็เริ่มเผาหมอกเนาะดูสิยอดเขาเมื่อกี้ที่หายไปก็เริ่มโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว หลังจากจุดชมวิวอันเก่านี้เราจะไปต่อของจริง ก็คือจุดชมวิวใหม่นะครับ ถ่ายรูปกันมันไปเลย พี่ลินถ่ายรูปจนเมมเต็มนะครับ
ตอนนี้ลบไปแล้ว
โดดเด้งอ่า
วันตอนนี้เรากำลังรอต่อคิวขึ้นสกายวอล์คไม่ใช่ว่าขึ้นเลยนะ อ้อมหอคอยมาอีกค่ะ
เมื่อกี้เราขึ้นไปดูตรงนู้นนะครับให้ดูจุดเก่า จุดเก่าก็จะเดินขึ้นไปด้านนู้น นู่นเลยนะขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ไม่ต้องต่อคิวขนาดนี้เนาะ แล้วก็มองเห็นบรรยากาศหมอกทางด้านหลังอีกแบบหนึ่ง นี่เห็นไหมก็จะมีกองทัพมอเตอร์ไซค์คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงบริการนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเดิน
ยังมีคิวอีกคิวหนึ่งรอบละห้าสิบคน ห้านาที
ครับ แล้วหมอกมันจะหมดประมาณกี่โมงครับ
มองประมาณสามโมงเช้านะที่บรรยากาศด้วยเมื่อเช้าสวยแต่ตรงนี้คุ้งก็มีลมก็หมอกหมด
อ๋อ ลมสงบ
แล้วลมหมอกก็สวย
ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ ลมสงบหมอกเลยอยู่นาน หมอกไม่ไปไหนวันนี้หมอกเลยสวย ดูบรรยากาศก่อน เราอยู่ตรงนี้นี่คือกลางๆนะจริงไปนู่น นี่เข้ามาจากต่อคิว ก็เข้ามาต่อคิวอีกแต่แบบเป็นสองคิวคิวจะเริ่มสั้นลงนะ ให้ยืม อ่า อยากจะเป็นยูทูบเบอร์เขา
ถ่ายรูปคุณแม่
หลังจากเราต่อคิวข้างล่างเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาต่อคิวข้างบนกันอีกนะครับ ก็วน ซึ่งข้างหน้าเป็นอย่างนู้น อืม
ตอนนี้ คุณแม่ไม่ยิ้มอัด
เขาถ่ายให้เขาถ่ายคลิป
อ๋อโอเค
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ ต้องต่อคิวอีกใช่ไหมคะ
นี่ทำอะไรเนี่ย มองไปเหรอ เอาเปล่า ถ่ายคลิปกับเขาเหมือนกัน
บรรยากาศสวยมาก
นี่ทำอะไรเนี่ย มองไปเหรอ เอาเปล่า ถ่ายคลิปกับเขาเหมือนกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอ้โหสวยมาก
สวยมาก พี่เขารู้มุม หมดเวลาแล้ว หลังจากดื่มด่ำได้ประมาณห้านาทีเขาก็จะเป่านกหวีดเรียกให้กลับนะครับ วู้ฮู้ ไหวไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับ ทำไมเสียงอ่อยอย่างนั้นนะลูกอ่าลง
คุณพ่อดูดิคุณพ่อดู
อ๋อนี่เขามากินตรงนี้
อ่าข้าวต้มทะเลหมอกโดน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 เปล่า
ต้มทะเลหมอกก็น่ากินนะ จะมากินอ่ะ
ไม่ใช่ แล้วรถก็เลยไปแล้ว
อ้าวทำไมคันนั้น
แล้วรถก็เลยไปแล้วอ้าว
แล้วรถก็เลยไปแล้ว
อ๋อ
ลอยความหวังของแม่ไปเรียบร้อย
เขากินกันตรงนี้แหละ
เรียบร้อย
นึกว่าจะถึงแล้วตอนแรก
ไม่ไงทางงานก็ขับรถขึ้นมากิน
จะกินไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวว่ากันข้าวต้มทะเลหมอกเอาเปล่า
เราว่ากินไปเลยก็ได้นะ
จะกินไก่ย่างด้วย
อ้อลงไปก่อนอ่า
แป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ระวัง
อย่าเพิ่ง อ่ะ
คนละ สิบบาท
ค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่คะ
เราจะกลับขึ้นไปอัยเยอร์เวงอีกรอบ
กินไก่ทอดค่ะ
เราก็ขับขึ้นไปไม่ใช่ไปดูทะเลหมอกแล้วแต่เราจะไปหาอะไรกินกัน มาร้านข้าวต้มทะเลหมอก
โจ๊กสองก๋วยจั๊บหนึ่งค่ะเมื่อกี้สั่ง
อ๋อนี่ของเราใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าก๋วยจั๊บอร่อยลองดู
อ่า
ลองดู อ่ะไปหาที่นั่งกัน
พี่นี่ถือกล้องโกโปรไปซื้อไก่ อ่าไป
ขอน่องไก่ทอดสองค่ะ
สองใช่ไหมโอเคโอเค สอง
ค่ะ เท่าไหร่คะ เอาไก่ย่างสองค่ะ ได้ค่ะ
ใช่นะโอเคสอง
ถ่ายให้ตกลงพี่สั่งอะไรคะ
ไก่ย่างสอง
นี่ใจดีมากนี่บอกว่ามาเปลี่ยนชิ้นใหญ่ให้เรา
อ่า
โอเค ขอบคุณครับโจ๊กทะเลหมอกโจ๊กทะเลหมอก
โจ๊กทะเลหมอกแล้วเรา
แต่เขาบอกว่าอันนี้คือก๋วยจั๊บอร่อยของโจ๊กโดน
ก๋วยจั๊บอร่อย แล้วพี่ลีนอะไรไก่ย่างทะเลหมอก
อันนี้ไก่ย่างทะเลหมอกไก่ย่างถูกเผาแล้วก็ไก่ทอดเมื่อกี้นี่เลยแถมชิ้นใหญ่มาให้
เอาเหรอ
เดี๋ยวนู่นนู่นเราเราเจอเจออยู่หนึ่งเจออยู่หนึ่งนะ
อ่ะ อ่ากินกินกิน
กล้องมีคนมอง มากมากอดก็ดี
อ่ะเดี๋ยวพ่อมานั่งนะ
เดี๋ยวพ่อไปนั่ง
เอามากอดพ่อทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวพ่อไปนั่ง
อะไรไหมและเหตุอันใดเราต้องนั่งแยก นี่อยู่นี่ เราน่ะเราจะหาพื้นที่ที่มันล่มไง
ก็จะไม่นั่งด้วยกัน
นี่ ร้านโจ๊กแต่เขาว่ากันว่าก๋วยจั๊บอร่อย อืม
พ่อตรง
อืมอืม สั่งนี่สั่งก๋วยจั๊บแล้วสั่งโจ๊กให้พ่อด้วยเหรอ
ก็เผื่อพี่ลีนไงเพราะพี่ลีนไก่ด้วยโจ๊กด้วย
อืม อ่าแล้วพี่ลีนทำไมต้องซ่อนถ้วยไว้ใต้โต๊ะจ๊ะถ่ายพี่ลีนไว้
อ่า
อันนี้คือทางกลับไปเบตงทางขึ้นอัยเยอร์เวงโหดกว่านี้นะครับทั้งโค้งทั้งชันไม่มีไฟและหมอกเนี่ยเยอะมากเปิดไฟสูงก็ไม่เห็นถ้าเปิดไฟต่ำก็ไม่เห็นไกลมันขับยากมากป้ายเมื่อกี้เขาเขียนว่าไงนะ
ลดความเร็ว
ความเร็วเดียว
เดี๋ยวนี้ถ้าโปรยลดความเร็วทันทีอันนี้ลดความเร็วเดี๋ยวนี้
เออความเร็วทันที คือเกรี้ยวกราด
ให้คำแบบนั้นแหละเพื่อกระตุกวิญญาณคนที่กำลังมาขับเบลอๆไง
เอ อเกรี้ยวกราดมาก
ลดความเร็วเดี๋ยวนี้ป้ายสีแดงตัวใหญ่และโค้งนั่นเป็นโค้งที่แบบโอ้โหหักศอกนะครับต้องใช้สมาธิขับนิดนึงนะและขับช้าๆจริงไม่ไกลนะอัยเยอร์เวงจากเบตงเนี่ยมีหมอกปุ๊บเนี่ยเพราะนั้นจะขับยากนะครับ
ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เขียนว่า
เข้าไปเก็บกระเป๋าก่อนนะ
เก็บเก็บเป๋ากันก่อน
ฟ้าใสมาก
ไม่ต้องให้คุณแม่เลย
ไปนู่น นี่ติ่มซำแบบนี้ นี่ร้านตะทู
อิ่มแล้วนะ
อืม
เอาอันนี้ไหม
เนี่ย ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะเตี๋ยวหลอด
ไม่ใช่
มาแล้วซิงซิง ติ่มซำร้านตะทูนี่ดูชิ้นเบอเริ่ม
ไปแล้วไง
อืม
หมดแล้ว
แล้วก็จะมีติ่มซำแบบไฮบริดอย่างเช่นนี่
เออ
อืม
แต่เชียงอร่อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อร่อยมากอย่าง
ยัง
เดี๋ยวนี้โอ้ย
เอาใหม่
อร่อยมาก
<laughs> ยัง
แปลกแปลกเอาไว้ <laughs> มุกแปลกแล้วอ่ะนี่ ซอสมีน้องแปลกเมื่อกี้จริงๆแล้วไอ้ตัวนี้มันปลิวมันไม่คีบไงคีบไม่ค่อยติดต้องจิ้ม <laughs> ตาม
<laughs> อะไรนะ
เนี่ยเชียง
ไม่ไม่เอา
ก็ปิดท้ายร้านติ่มซำนะอาหารเช้าก็โจ๊ก
อาหารสาย
เอ่อบรันช์บรันช์คือติ่มซำนะครับแล้วเดี๋ยวก็อ่ะก็มีลันช์ก็เป็นอะไรอันนั้นมาเช้าไอเวงยังอุตส่าห์ไปนั่งทานโจ๊กนะโจ๊ก
แต่ยาวแล้วล่ะ จุกไม่ใช่ก๋วยจั๊บอีก
ลงมาถึงปลายทางแล้วจับอีกโจ๊กจับยังไม่จบไก่ทอดแล้วก็มาตบด้วยติ่มซำนะครับแต่มือเปลี่ยนคนขับมั่งวันนี้ขอนั่ง
โอเค โอเค
โอเคคือไม่ทราบว่ากระเป๋าจะเยอะอะไรขนาดนั้น
เช็คเอาท์หมู่
อ่านี่ครบเซตโอเค
How deep can we go? 'Cause you're pulling me straight down. I'm used to all the pressure, but you know we're not the same.
ไปไปลงเรือกอและซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนจะแค่ไปชมการประกอบแต่คราวนี้คือเราจะลงไปล่องจริงๆไปแล้วหนึ่ง อึ๊บอ่ะไป มาดูวิธีของชาวประมงที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ มาขับเรือด้วยมาขับเรืออ้าวไปคุยกับกัปตันเรือหน่อยเป็นยังไง เครื่องบินยากกว่านี้ กันว่าแม่จะพากลับได้ไหมแม่ไหวไหม